วันนี้นะครับก็จะมาสอนสร้าง template นะครับใน capcut นะครับเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยสามารถทำวิดีโอนะครับเหมือนกับของเรานะครับก็นะครับขั้นแรกนะครับเราต้องมีแอป capcut ก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้โหลดแอป capcut นะครับก็ไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับหรือว่า App Store นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่โหลดมาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะไปกันเลยนะครับไปตรงที่นี่ครับขาวๆครับกดเข้าไปครับนะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับมันก็จะเขียนแบบนี้นะครับมีโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วก็อย่างนี้ครับก็ให้เราเลื่อนมาตรงข้างล่างสุดครับมันจะเขียนว่าแม่แบบครับกดเข้าไปครับ แล้วก็มองไปด้านบนครับมันจะเขียนว่าเราต้องการคุณมาร่วมกันเป็น Talent ตัดต่อวิดีโอของ capcut นะครับก็ให้เรากดคลิกเพื่อเข้าร่วมครับกดเข้าไปครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็อ่านด้วยนะเลื่อนไปอ่านด้วยนะนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็คลิกเพื่อเข้าร่วมครับนะครับอันนี้คือของผมเนี่ยผม สร้างแม่แบบไว้เรียบร้อยแล้วลงบัญชีเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแต่สำหรับของเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะเป็นนะครับในการ กรอกอีเมลนะเดี๋ยวผมจะใช้เป็นภาพประกอบนะครับในการ ทำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจกัน นะครับเมื่อเรา กรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรรหัสผ่านต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อเรากรอกเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ครับก็ให้เราเลื่อนนะครับเลื่อนเข้าไปนะครับเลื่อนลงมานะครับ มันก็จะให้เรา ตอบแบบสอบถามต่างๆนะครับก็นะครับ อ่าอันนี้นะครับผมก็จะตอบเย็ดไปครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับก็ตอบเย็ดเหมือนกันครับแล้วก็ อ่า ต่อไปนะครับก็เป็นชื่อนามสกุลนะครับก็ให้เรากรอกไปครับ แล้วก็อายุนะครับก็ให้เรากรอกไปครับครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่นะครับเป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ของนะครับ capcut นะครับก็ ให้เราไปนะครับบันทึกนะครับไปคัดลอกเนี่ย ไอ ดี capcut ก่อนนะครับก็นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นะครับเราก็เข้ามาตรงที่ฉันครับแล้วก็มันเขียนว่า capcut ไอ ดี นะครับนะครับเก้าอะไรแบบนี้นะครับผมก็นะครับกดเข้าไปครับ นะครับเพื่อนๆนะครับคัดลอกมาเรียบร้อยนะครับก็ไปใส่นะครับตามช่องของมันที่มันให้ใส่นะครับ นะครับเมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะเขียนว่า ไอ ดี Line นะครับก็ให้เราใส่ ไอ ดี Line ของเราไปนะครับครับ เราก็กรอกตามข้อมูลนะครับตามความเป็นจริงของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกนะครับเราก็นะครับมันจะมีเขียนว่าหมวดหมู่วิดีโอของคุณที่คุณแก้ไขคืออะไรนะครับก็ให้เราเลือกนะ บางคนอาจจะเป็นบล็อกเป็นรายวันเป็นวิดีโอตลกเป็นความท้าทายนะครับก็ใส่ไปครับนะครับตามความชอบของเรานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมันก็จะเขียนว่าคุณสนใจอะไรมากที่สุดนะครับเมื่อตัดต่อวิดีโอนะครับก็อาจจะเป็นนะครับบางคนอาจจะเป็นสติกเกอร์เทคนิคพิเศษนะครับอันนี้เราก็เลือกตามความชอบของเราเลยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็คุณแชร์วิดีโอที่แก้ไขบนแพลตฟอร์มนะครับใดเป็นหลักนะสำหรับผมเนี่ยก็มีด้วยนะครับ เป็น Instagram บ้าง เป็น Facebook บ้าง YouTube บ้าง TikTok ไลน์ บ้างนะครับ ก็นะครับติ๊กไปนั้นได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็อันล่างนะครับคุณเคยใช้คุณสมบัติ template ของนะครับ CapCut หรือไม่นะครับสำหรับผมเนี่ยผมเคยใช้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆก็หลายคนเนี่ยก็ต้องเคยใช้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ Yes ครับตรงนี้ครับนะครับ อันนี้ก็เหลือ สอง อันสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้นะครับมันจะเขียนว่าโปรดส่งลิงก์นะครับ ไปยังผลงานวิดีโอของคุณนะอันในอันนี้นะครับมันก็จะให้เราบันทึกเนี่ยวิดีโอใน TikTok นะครับเพื่อมานะครับเป็นไฟล์เนี่ยเพื่อมาใส่ในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกวิดีโอใน TikTok กันครับอ่านะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ TikTok แล้วนะครับ เราก็ไปที่จุด สาม จุดครับ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาที่นะครับบันทึกวิดีโอนะครับ แล้วเราก็มาบันทึกวิดีโอนะครับ และก็นะครับอย่าลืมนะครับอ่าเข้าจุด สาม จุดเหมือนกันครับ ก็มาที่นะครับอ่าคัดลอกลิงก์นะครับ เพื่อที่จะใส่ในช่องต่อไปครับนะครับ เมื่อเราบันทึกวิดีโอมาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราไปที่เพิ่มไฟล์นะครับ แล้วก็ใส่วิดีโอของเราไปนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ ก็ให้นะครับเราใส่ลิงก์นะครับ ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ไปนะครับ เมื่อใส่ทุกอย่างครบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดไปที่ส่งครับนะครับ เมื่อกดไปที่ส่งนะครับ ใน CapCut เนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณแบบนี้นะครับนะครับ มันจะขึ้นมาประมาณแบบนี้นะครับ ก็นะครับให้เรารอนะครับ บางคนก็บอกนะครับว่าอ่าครึ่งวันนะครับหนึ่งวันสองวันสามวันน่ะแต่ถ้าตัวตัวผมนะผมรอมาสามวันครับนะครับ ในการสร้างแม่แบบเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับ อดใจอดทนรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็นะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ดีนะครับ โอเคนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็นะครับ อย่าลืมนะครับ กดหัวใจนะครับ หรือว่ากดติดตามใน TikTok นะครับ เพื่อที่ให้ผมนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ